สำหรับ section แรกนะคะผลิตภัณฑ์สินค้า For Mix Oil กับสินค้าที่ขายผ่านช่องทางโนวาโดยคุณพิษณุแดงประเสริฐหรือว่าคุณป๋อขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
วันนี้เป็นการบรรยายเชิงค่อนข้างลึกหน่อยนะ เตรียมกระดาษปากกาจดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี quiz นะครับ หลังบรรยายของขวัญไม่มีของรางวัลไม่มีให้นะครับ อันแรกคือ Foamix Oil Foamix Oil เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง Foamix Oil มันเป็นน้ำมันรวม 4 ชนิด ซึ่งเราเลือกมาจากน้ำมัน ครับ มีน้ำมันมะพร้าวนะครับ น้ำมันงาขี้ม้อน น้ำมันรำข้าว แล้วก็น้ำมันกระเทียม ซึ่งเป็นน้ำมันผ่านกระบวนการหีบเย็น เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าน้ำมัน 4 ตัวเนี่ยมันมีประโยชน์มีที่มาและมีขั้นตอนวิธีการสกัดการนำมาใช้ได้ยังไงนะครับ อันแรกเลยคือน้ำมันมะพร้าว คือคนทั่วไปจะเข้าใจว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยกินน้ำมันมะพร้าวแล้วอ้วน กินน้ำมันมะพร้าวเป็นโรคนะครับ กินน้ำมันมะพร้าวแล้วไขมันสูงไม่ใช่นะ เราคิดอย่างนั้นเองเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวมันเป็นไข จริง ๆ น้ำมันกับไขมันทุกอย่างเนี่ยถ้าอุณหภูมิต่ำมันจะเป็นไขอยู่แล้ว แต่น้ำมันที่ไม่เป็นไข เช่นน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองเอง หรือน้ำมันมะกอกเองเนี่ย โดนใส่ ไฮโดรเจนหรือเรียกว่า hydrogenated oil นะครับ การใส่ไฮโดรเจนหรือ hydrogenated oil เนี่ยมันทำให้น้ำมันไม่เป็นไขน้ำมันผ่านกระบวนการ และมีการใส่วิตามินอ e ใส่สารกัน rancidity การหืนอีกต่างหาก เพราะน้ำมันที่เรามีการใช้ในปัจจุบันพวกน้ำมันผัดน้ำมันทอดมันเป็นน้ำมันที่ผ่านกระบวนการ อีกชนิดหนึ่งคือตัวน้ำมันไม่ดีก็คือ trans fat นะครับไม่มีผ่านการผ่านกระบวนการมาแล้ว ให้หอมมันแล้วก็อร่อยนะครับ น้ำมันมะพร้าวมันเป็นไขง่าย มันไม่ใช่ไขมันอิ่มตัว มันเป็นไขมันที่เรียกว่า medium chain triglyceride นะครับ ซึ่งมันจะมีตัวไขมัน น้ำมันที่ สายสั้น สายยาวแล้วก็สายกลาง ตัวน้ำมันสายกลางหรือเรียกว่า medium chain triglyceride เนี่ยมีประโยชน์นะครับ เป็นคอเลสเตอรอลชนิดดีนะครับ ถึงมันจะเป็นไขแต่มีงานวิจัยแล้วว่ากินตัว medium chain triglyceride หรือว่าเรียกว่า MCT แล้วจะไม่อ้วนมันสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ แล้วให้พลังงานสูงนะครับ ข้อดีของ MCT ที่ให้พลังงานสูงก็คือพอเรากินไปแล้วจะอยู่ท้อง ถ้าเรากินอาหารเป็นมื้อๆเนี่ยค่าน้ำตาลในเลือดจะไม่เหวี่ยงนี้ มันจะค่อยๆขึ้น พอค่อยๆขึ้นมันจะค่อยๆลง การกินข้าวเป็นมื้อๆถึงอยู่ท้องกว่า ไม่กินขนมไม่กินจุกกินจิกเนี่ยถึงน้ำหนักสามารถ control ได้ดีกว่า ต่างกับคนกินขนม ทั้งวันนะครับ กินตลอดเวลา ดูอย่าง ในออฟฟิศใช่ไหมมีแต่ขนมนะครับ ก็กินน้ำตาลก็ขึ้นขึ้นลงลงสุดท้ายจะหิวตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ medium chain triglyceride คนออกกำลังกาย กิน MCT นะครับ มีพลังงานสูงนะครับ แล้วก็จะมีค่าน้ำตาลในเลือดที่สามารถ control ได้นะ เพราะว่าตัวแป้งกับน้ำตาลมีค่าพลังงาน 4.5 ตัวไขมันมีพลังงาน 9 นะครับ แล้วมันมีงานวิจัยว่า มีคำถามว่าเอ๊ะกินไขมันสูงๆแล้วจะไปสะสมในร่างกายหรือเปล่าก็มีงานวิจัยตามมานะครับ อันแรกก็คือ มีการทดสอบเอาผู้หญิงในสภาวะปกตินะครับมาทานเทียบน้ำมัน2อย่างก็คือมีน้ำมันถั่วเหลืองกับน้ำมันมะพร้าว มีการออกกำลังกายร่วมด้วยเนาะยังไงเราย้ำตลอดนะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตพฤติกรรมการบริโภคต้องเหมาะสมต้องสมดุลจะกินอาหารเสริมดีแค่ไหน การ control อาหารดีแค่ไหนถ้าไม่มีการออกกำลังกายการดื่มน้ำการพักผ่อนให้เพียงพอยังไงร่างกายก็รวนฮอร์โมนก็รวนนะครับ การทานน้ำมันมะพร้าวไม่ทำให้อ้วนขึ้นนะครับค่า BMI ไม่เพิ่มขึ้น แล้วก็ระดับไขมันในเลือด คงที่นะครับแต่ไขมันที่ดีจะมากขึ้นไขมันเลวหรือ LDL จะลดลงนะครับอันนี้คือประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวโดยเฉพาะตัวที่เราวิจัยเป็น active หลักคือ Medium Chain Triglyceride นะครับ อันถัดมามีงานวิจัยถึงประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวต่อผู้หญิง นะครับก่อนหมดประจำเดือนที่สามารถลดระดับ ไขมันตัวไม่ดีได้ก็คือลดระดับ LDL ได้นะครับและไม่มีความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับเป็นคำตอบว่าตัวน้ำมันมะพร้าวสามารถดูแลร่างกายดูแลระบบไขมันในเลือดได้นะครับปรับสมดุลไขมันได้ นะครับงานต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยว LDL กับ HDL อีกแล้วนะครับเป็นการ confirm ว่าสามารถเพิ่มระดับไขมันดีและลดระดับไขมันไม่ดีทีนี้เรื่องคอเลสเตอรอลมีความเข้าใจผิดหลายอย่างเนาะบางคนพอตรวจคอเลสเตอรอลแล้วจะดูแค่ค่าเดียวว่าคอเลสเตอรอลสูงหรือคอเลสเตอรอลลง บางทีคอเลสเตอรอลทานอาหารที่ดีทานไขมันที่ดีคอเลสเตอรอลโดยรวมอาจจะไม่ลงนะแต่เราต้องดูสมดุลของคอเลสเตอรอลถ้า HDL เพิ่มขึ้น LDL ลดลงแปลว่าดี HDL เพิ่มขึ้น LDL ลดลงแปลว่าไขมันที่อุดตันตามหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองที่เขาเรียกว่าหลอดเลือดตีบแตกตันจะลดลงนะครับดูที่สัดส่วนคอเลสเตอรอลถ้าคอเลสเตอรอลโดยรวมลดลงดีด้วยนะครับแต่บางคนคอเลสเตอรอลลดลงเพราะว่ากินยาลดไขมัน แต่ระดับ ratio ของ LDL กับ HDL ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ดีนะ ตัวระดับไขมันลดลงแต่ไขมันไม่ดียังมากขึ้นนะครับ สรุปน้ำมันมะพร้าว มีประโยชน์ยังไงบ้างน้ำมันมะพร้าวก็คือช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลโดยรวมได้ด้วยนะครับเพิ่มระดับ HDL แล้วก็ลดระดับ LDL คือไขมันตัวที่ไม่ดีนะครับ อันถัดมา LDL ไม่ดียังไง LDL ไม่ดียังไงจริงๆ LDL ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย LDL ที่ถูก oxidize นะครับหรือถูกทำให้กลายเป็นตัวร้ายนะครับ oxidize ก็คือเจอพวกอนุมูลอิสระ LDL จะกลายเป็นตัวร้ายทันทีไม่ใช่ LDL เท่านั้นที่เป็นตัวร้ายนะครับตัว hydrogenated fat trans fat และไขมันแปรรูปร่างกายบอกว่าตัวไขมันแปรรูปร่างกายไม่รู้จักเพราะไม่ใช่สิ่งธรรมชาติ ตัวไขมันผ่านกระบวนการ trans fat hydrogenated fat รวมทั้ง LDL เนี่ยจะถูกอนุมูลอิสระ นะครับ oxidize เป็นตัวไม่ดีนะครับอนุมูลอิสระเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรครับ เห็นยกมือเกิดจากความเครียด เกิดจากการสูบบุหรี่ เกิดจากการนอนดึก เกิดจากปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้เกิดความเครียดหรือร่างกาย oxidize หรือสารก่อมะเร็งต่าง ๆ นะครับ เมื่อ LDL ถูก oxidize หรือ trans fat ถูก oxidize ร่างกายจะไม่รู้จัก มันจะวนเวียนในกระแสเลือด เสร็จปุ๊บ อันนี้ลงเชิงลึกหน่อยนะครับ เม็ดเลือดขาวจะบอกว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม เม็ดเลือดขาวจะไปกินตัว LDL ที่ถูก oxidize แล้วนะครับทำให้เกิดการอุดตันและตกตะกอนในหลอดเลือด พออุดตันและตกตะกอนในหลอดเลือดเนี่ย มันจะตกตะกอนในหลอดเลือดแล้วพวกคราบ plaque พวกแคลเซียม มันจะไปเกาะทำให้หลอดเลือดแข็งและไม่ยืดหยุ่น ทำให้หลอดเลือดอักเสบ สามารถ ตีบนะครับ เพราะว่าคราบ plaque เหมือนที่ผมพูดออกทีวีเสมอ เหมือนคราบตะกรันเวลาเปิดบ่อดักไขมันมาดู แล้วคราบตะกรันไขมันมันอยู่ในท่อ อันนั้นมันคืออยู่ในหลอดเลือด แต่หลอดเลือดเราอะ ถูกคราบ plaque หรือแคลเซียมทำให้หลอดเลือดแข็งด้วยและอักเสบด้วย มันจะแตกง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นอีก keyword หนึ่งคือถึงมีไขมันไม่ดีเป็นจำนวนมาก แต่ถ้า ไม่ถูก oxidize หรือกินสารต้านอนุมูลอิสระไปเรื่อยๆ ก็สามารถช่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวน้ำมันมะพร้าวสามารถลดการอักเสบ แล้วก็ลดการ oxidize ของ LDL ได้นะครับ ตัวข้อ 2 ข้อ 3 น้ำมันมะพร้าวมีโพลีฟีนอลสามารถแก้อักเสบได้นะครับ คนที่เป็นโรคหัวใจ คนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง หมอจะบอกว่าเป็นโรคอะไรครับ หลอดเลือดอักเสบ เพราะฉะนั้นการอักเสบจะทำให้หลอดเลือดมีปัญหา หลอดเลือดแตกตีบตันได้นะครับ นะคิดถึงภาพหลอดเลือดอีกทีหนึ่งตัวแรกคือไขมันไม่ดี LDL Trans fat Hydrogenated fat ลอยอยู่ในหลอดเลือด มันลอยอยู่ยังไม่ตกตะกอนนะ และเมื่อมันถูก oxidize เช่นความเครียดสิ้นเดือนแล้วยอดไม่ถึง เครียดนอนไม่หลับโอ้โหนอนไม่หลับก่ายหน้าผากนะครับ มันก็ถูก oxidize เพราะความเครียดมันมานะครับ ก็แนะนำให้นั่งสมาธิก่อนนะครับก่อนแล้วก็ Infomix Oil จะได้นอนหลับสบาย พอมันถูก oxidize เสร็จปุ๊บมันตกตะกอนเม็ดเลือดขาวไปจับ นึกถึงตอนเราเป็นแผลแล้วเป็นหนอง หลอดเลือดมันจะเป็นหนองอย่างนั้นเนี่ยแหละ แล้วพอจับเนี่ยมันเป็นแผลมันก็ มี plaque แคลเซียมมาพอกพอกพอกไปเรื่อยๆ นึกภาพตามนะวิดีโอไม่มีพอกไปเรื่อยๆ แล้วมันก็อักเสบด้วยนะครับ มันก็เลยตีบแตกตันเพราะฉะนั้น น้ำมันมะพร้าวช่วยได้ นะครับ ต่อน้ำมันมะพร้าวที่เราเลือกใช้เป็นอาหารเสริม เราต้องเลือกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น นะครับ น้ำมันมะพร้าวปกติเนี่ยเขาจะเอาตัวมะพร้าวเนื้อมะพร้าวมาเจียว นะครับ ที่อยู่ในตลาด นะครับเอาเขาจะบีบเป็นกะทิก่อน แล้วกะทิเจียวให้มันแตกมัน แล้วเขามันตรงนั้นมาใช้เป็นอาหารเสริมได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่เหมือนกัน เพราะมันผ่านกระบวนการเจอความร้อนแล้ว ไอ้ค่าโพลีฟีนอลเลยที่เล่าเนี่ยมันถูก oxidize มันถูกความร้อนทำให้ค่าโพลีฟีนอลตายหมดแล้ว สิ่งที่ทำก็คือเอากะทิ เข้ามาแล้วก็หมุนเหวี่ยง centrifuge โดยไม่ผ่านความร้อน พอหมุนเหวี่ยงแยกเนี่ยมันจะแยกตัวกาก นะครับ แล้วก็ตัวนมมะพร้าวที่คนจีนชอบกิน แล้วก็ไขมันลอย เราจะไขมันตัวนั้นแหละที่ใสๆเนี่ยไม่ผ่านกระบวนการความร้อนเคมีทั้งหลายออกมาใช้ เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสำหรับอาหารเสริมที่มีค่า MCT สูง และมีโพลีฟีนอลอยู่นะครับ แล้วก็มีฤทธิ์ในการ antioxidant ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกัน บางทีพอฟังแล้วอยากกินน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมไปซดกะทิ คนกินกะทิไม่อ้วนนะ คนไทยสมัยก่อนกินกะทิกินข้าวกล้องกินผักไม่อ้วนนะครับ มันอ้วนอ้วนเพราะอย่างอื่น คนอ้วนไม่ได้อ้วนเพราะกินกะทิ เอาจริงกินข้าวกินพวกหมูสามชั้น ไม่อ้วนนะเทียบกับกินแป้งกินพวกน้ำหวาน น้ำหวานอ้วนกว่านะครับ อันนี้คือประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าว ตัวต่อไปคือน้ำมันงามอน งามอนคือ perilla seed หรือใบที่รองปลาแซลมอนอาหารญี่ปุ่นใบอะไรนะ ใบอะไรครับ เมื่อวานเพิ่งไปกินมา ใบชิโซะ โอบะ ใบนี่แหละก็คือใบงามอนที่เกาหลีกินอ่ะห่อเผ็ดๆกับญี่ปุ่นไปวางปลาแซลมอนนะครับ กินได้นะ อย่าไปทิ้งนะครับปลาแซลมอนเขี่ยออกแล้วกินใบตัวนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัวงามอนมันจะโรยอยู่ตามขนมปังฝรั่งเศส ขนมปังขาไก่ ตามครัวซองมันจะเป็นมางาเม็ดกลมๆนะครับมีกลิ่นหอม ไม่ใช่งาดำคนละตัวกันนะครับ งามอนมีประโยชน์อะไรบ้าง คือมีโอเมก้า 369 ที่สำคัญคืองามอนเป็นพืชที่มีโอเมก้าสูงที่สุดโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 นะบำรุงสมองกับสายตา แล้วก็ดูเรื่องหลอดเลือดนะครับ โอเมก้า 3 สูงกว่าปลาถึง 2 เท่านะครับ อันนี้นะ เนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ตัวไขมันไม่ดี มันก็ไปตกตะกอนตรงนี้ ไขมันไม่ดีมันจะลอย แล้วพอมันถูกออกซิไดซ์เนี่ยมันจะมาตกตรงนี้ แล้วก็เจอเม็ดเลือดขาวบอกสิ่งแปลกปลอม ก็ไปกัดมัน เป็นอักเสบเหมือนเวลาเราเป็นแผล มันก็จะเป็นหนอง พอเป็นหนองเนี่ยเลือดมันก็ในพลาสมามันมีพวกแคลเซียมมีคราบพลักก็จะมาตกตะกอน มันก็จะไปพอกตรงนี้นะครับ โอเมก้า 3 6 9 เวลาสมดุลน้ำมันเราดู 2 อย่างก็คือ LDL กับ HDL อีกตัวหนึ่งคือการสมดุลของโอเมก้า 369 น้ำมันพืชเกือบทุกชนิดมี 369 หมด แต่ 369 จะดีไม่ดีต้องดูที่อัตราส่วนโอเมก้า 369 นะครับ เรามาเจาะลึกของโอเมก้า 3 คืออะไร โอเมก้า 3 แบ่งเป็น EPA และ DHA นะครับ DHA เป็นส่วนประกอบของสมอง สายตา ปลอกเส้นประสาท นะครับ EPA ทำให้เลือดหมุนตัวได้เร็วเหมือนกับแอสไพริน ถ้าคนชอบอ่านตำราสุขภาพจะบอกว่าฝรั่งบอกให้กิน baby aspirin ทุกวัน จะได้หลอดเลือดไม่อุดตัน จะได้ไม่เป็นโรคหัวใจ EPA ทำงานเหมือน baby aspirin นะครับ พอกินแล้วเลือดจะหมุนเวียนเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นหมอถึงบอกไงว่าก่อนผ่าตัด ก่อนไปทำ จมูกทำนมผ่าตัดเป็นลำไส้อะไรไม่รู้ให้หยุดยาให้หยุดอาหารเสริมทุกชนิด หยุดการกินน้ำมันโอเมก้า 3 เพราะมันทำให้เลือดหมุนเวียนนะครับแต่คนที่ไม่เข้าผ่าตัดดีอยู่แล้วเพราะว่าคนสูบบุหรี่ เลือดหนืดเพราะมีน้ำมันทา นะครับคนน้ำตาลในเลือดสูงเลือดหนืดคนไขมันในเลือดสูงเลือดหนืดคนกินเค็มเลือดหนืดนะครับตัว EPA จะช่วยทำให้ blood flow ดีขึ้นนะครับ DHA นะครับบำรุงสมองนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง นะครับอันแรกก็มีงานวิจัยบอกว่า งาม้อนทดแทนน้ำมันถั่วเหลืองทำให้กลุ่มโอเมก้า 3 ในหลอดเลือดสูงขึ้นป้องกันความเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจและเลือดแข็งตัวนะครับ มีงานวิจัยอีกแล้ว ผลการวิจัยพบว่าในงาม้อนมีทั้งโอเมก้า 3 6 กรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับแล้วก็น้ำมันงาขี้ม้อนมีโอเมก้า 3 สูงกว่าน้ำมันปลาถึง 2 เท่านะครับอันนี้เป็น paper เนาะ สรุปงาขี้ม้อน 1 ช่วยลดไขมันในเลือดนะครับก็คือการปรับสมดุลคอเลสเตอรอลสมัยนี้เขาไม่ใช่คำว่าลดไขมันอย่างเดียวนะเขาใช้คำว่าปรับสมดุลคอเลสเตอรอลนะครับ น้ำมันงาขี้ม้อนช่วยสังเคราะห์กรดไขมันในตับแปลว่าอะไร ลดความเสี่ยงของคนที่เป็นไขมันเกาะตับ ลดความเสี่ยงของคนที่เป็นตับแข็งนะครับคนกินสารพิษมากๆคนกินน้ำมันดีมากๆมีปัญหานะ รู้จักโรคไขมันเกาะตับใช่ไหม ไขมันเกาะตับคืออะไรครับ คนกินเหล้าจะเป็นตับแข็ง คนกินสารพิษเยอะโดยพิษที่ละลายในน้ำจะไปถูกย่อยที่ไตกลายเป็นฉี่คนกินวิตามินถึงฉี่เปลี่ยนสีนะครับสารพิษที่ละลายในน้ำมันจะถูกไปกำจัดที่ตับ นะครับแต่ถ้าตับกำจัดไม่ไหว เหมือนกับกินเข้าไป10หน่วยตับกำจัด10หน่วยแต่ถ้าคุณกินสารพิษที่ละลายในน้ำมันไป20หน่วยตับกำจัดไปแค่ได้10หน่วย อีก10หน่วยจะเป็นไขมันพอกตับ ซึ่งไขมันที่มาพอกตับเป็นไขมันที่มีพิษไขมันดีจะไม่พอกตับ ไขมันที่มีพิษก็คือไขมันที่ถูกออกซิไดซ์หรือไขมันที่มีสารพิษเพราะฉะนั้นตัวน้ำมันงาม้อน ช่วยป้องกันการสังเคราะห์กรดไขมันของตับก็คือพูดง่ายๆคือช่วยลดไขมันพอกตับนะครับและการช่วยลดไขมันพอกตับเนี่ยคนที่มีน้ำมัน เกินที่จะพอกตับทุกวันสิ่งที่จะช่วยกำจัดได้ก็คือการกินตัวสารที่จะเข้าไปทำ emulsifier กับน้ำมันในตับ เพื่อสามารถระบายออกมาแล้วกำจัดผ่านไตได้ นะครับก็มีอะมิโนบางชนิดแล้วก็ตัวพืชบางชนิดนะครับเพราะฉะนั้นตัวไขมันดีที่กินเข้าไปแล้วล้างไขมันเกาะตับได้คือใช้ mechanism นี้นะครับเดี๋ยวมี quiz นะครับ อันถัดมาก็คือช่วยป้องกันความดันโลหิตสูงเล่าให้ฟังแต่น้ำมันมะพร้าวแล้วนะครับช่วยป้องกันการอักเสบได้คำว่าอักเสบจะมาคู่กันเสมอเวลานักวิจัยวิจัยเรื่องเกี่ยวกับ LDL HDL เขาจะวิจัยเรื่องการอักเสบด้วยนะครับโดยเปรียบเทียบกับยาไตแอมซิโนโลนนะครับโดยปกตินะครับ อีกคำหนึ่งอีกแล้ว ปรับอัตราส่วน HDL กับคอเลสเตอรอลทั้งหมดนะครับแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดและในตับนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่อง mechanism การทำงานของ LDL HDL Omega 369 และการอักเสบได้ มันจะสามารถอธิบายตัวน้ำมันที่มีส่วนช่วยในการดูแลร่างกายได้ทั้งหมดนะครับ น้ำมันงาขี้ม้อนตัวถัดไปนะครับ เป็น 2 ตัวในน้ำมัน Foamix Oil ตราสุภาพโอสถ นี้นะครับ ครบรอบ 70 ปี นะครับ สุภาพโอสถครบรอบกี่ปีครับข้างหน้า ถูกต้องครับ รับรางวัลกับเจ๊ที่ใส่โรเล็กนะครับ ต่อไปน้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวมีประโยชน์ไงบ้าง มนุษย์เกิดมาในโลกเป็นแสนปี ตั้งแต่สมัยก่อนเป็นลิงใช่ไหม ทำท่าให้ดูหน่อย ตอนมนุษย์เกิดในโลกเป็นแสนปี แล้วมนุษย์พัฒนาเป็นมนุษย์โฮโมซาเปียนหลายหมื่นปีนะครับ แล้วมนุษย์กินข้าวกินธัญพืชมาตลอดนะครับ เพิ่ง 200 ปีหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมนี่เองที่มนุษย์เปลี่ยนจากการกินข้าวกล้องเป็นข้าวขัดขาว สมัยก่อนเมื่อเริ่ม มีข้าวขัดขาวที่ญี่ปุ่น คนงานกินข้าวกล้อง โชกุนกินข้าวขัดขาว โชกุนเป็นเบาหวานก่อน ญี่ปุ่นค้นพบโรคเบาหวานครั้งแรกตอนโชกุนกินข้าวขาวนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ร่างกายมนุษย์ต้องการก็คือข้าว เต็มเมล็ดอาหาร whole food แต่ทุกวันนี้เรากินอะไรครับ เรากินข้าวขัดขาว ของดีคืออะไรรำข้าวเราทิ้งไป ไฟเบอร์เราทิ้งไป วิตามิน B gamma oryzanol จมูกข้าวเราทิ้งไป เรากินแค่ข้าวขัดขาวหรือเรียกว่ากากของข้าว แล้วเรากินเอาของดีๆไปให้หมูกิน วันนี้เราจะทวงคืนของดีจากหมูมาให้ พี่ๆทุกคนกินนะครับ ข้าวขัดขาว ทำให้เกิดโรคเป็นน้ำตาลที่ย่อยง่ายทำให้ค่า GI ค่าน้ำตาลในเลือด glycemic index GI สูงนะครับทำให้ค่ากราฟน้ำตาลในเลือดเป็นอย่างนี้ที่เล่าให้ฟังนะครับ มีที่โหดกว่าข้าวขัดขาวอีกคือน้ำตาลขัดขาว คือน้ำตาลบริสุทธิ์ คือเส้นอาหารเส้นทั้งหลายขนมจีนเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นแปรรูปทั้งหลายเนี่ย มันนำให้เกิดปัญหาที่เรียกว่าโรคเรื้อรังนะครับโรคเรื้อรังมีอะไรบ้าง เบาหวาน ความดัน โรคหลอดเลือดในสมอง หลอดเลือดหัวใจ นะครับไขมันในเลือดสูงโรคตับโรคไตคือเรียกว่ากลุ่มโรคเรื้อรังหรือ NCD apostrophe S นะครับ การกินข้าวกล้องมีประโยชน์แต่การกินข้าวขาวเป็นสิ่งหลักชนิดหนึ่งกับคนไทยที่ทำให้เกิดโรค NCD นะครับ เราเลยสกัดตัวรำข้าวออกมาแล้วเราสกัดตัวน้ำมันออกจากรำข้าวนะครับสิ่งที่น้ำมันรำข้าวมีก็คือตัววิตามิน E ตัววิตามิน B แล้วก็ gamma oryzanol รวมทั้ง policosanol นะครับ อันนี้เป็นรูปนะครับ กรดไขมันชนิดดีที่อยู่ในน้ำมันรำข้าว และตัวที่เราตรวจวัดว่าน้ำมันรำข้าวเป็นชนิดดีหรือไม่ดีคือตัว gamma oryzanol นึกภาพเราเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตน้ำมันที่ shelf น้ำมันมีหลายแบบ มันจะมีน้ำมันปี๊บผัดกับข้าวนะครับ น้ำมันรำข้าวที่เป็นสลัดผัก แล้วเขียนว่ามีค่า gamma oryzanol 8,000 นะครับแพงขึ้นมา น้ำมันปี๊บขวดละ 30 บาท น้ำมันรำข้าวที่ dressing สลัดขวดละเป็นร้อย น้ำมันรำข้าวที่มี gamma oryzanol สูงขึ้นจาก 8,000 เป็นหมื่น ขวดเริ่มหลายร้อยละ เอาไว้ dressing สลัด เวลาทำกับข้าวกินจะใส่สลัดผัก น้ำมันปี๊บคือน้ำมันที่สกัดด้วยสารเฮกเซน ซึ่งเป็นสารกลุ่มเบนซิน หรือเป็นสารกลุ่มก่อมะเร็ง นะครับ แต่น้ำมันผัดกับข้าวไม่มีเฮกเซนเขาสกัดออกหมดแล้ว เพราะถ้ามีเฮกเซนตกค้างกฎหมายไม่ให้นะครับ แต่เป็นน้ำมันที่ผ่านเฮกเซน ผ่านความร้อน ผ่านหอกลั่น เพราะนั้นวิตามินค่าสารสำคัญต่างๆ จะไม่เหลือเลย คุณได้น้ำมันที่ไว้ผัดกับข้าวทำให้กรอบหอมเหลืองอร่อย แต่ไม่เหมาะกับการเอามากิน นะครับ ไอ้น้ำมันผัดกับข้าวพวกนั้นแหละที่ใส่ไฮโดรเจนเข้าไป ใส่สารกันหืนเข้าไป ใส่สารกันไขเข้าไปนะครับ ซึ่งน้ำมันผัดกับข้าว น้ำมันทอดมีไว้ผัด ไม่มีไว้ซด ไม่มีไว้กินนะครับ ถ้ากินน้ำมันให้มีประโยชน์ เป็นน้ำมันที่เป็น dressing สลัด ซึ่งมีค่า gamma oryzanol แค่ 8,000 ถึง 10,000 ppm เท่านั้น น้ำมันรำข้าวที่เรามาใช้จะมีค่า gamma oryzanol ไม่ต่ำกว่า 18,000 ตัวสเปคที่เราใช้มีค่า gamma oryzanol 20,000 ถือว่าสูงกว่าน้ำมัน คุณภาพดีที่อยู่ตามห้าง 2 เท่านะครับ ซึ่งสาร gamma oryzanol เราจะตรวจทุกล็อต เพราะนั้นเลยจะมั่นใจได้ว่าไอตัวน้ำมันรำข้าวเกรดที่เราใช้อาหารเสริมสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ของสุภาพโอสถนะครับ จะเป็นเกรดที่มีค่า gamma oryzanol สูงมาก ไม่ผ่านกระบวนการให้ความร้อน ไม่ผ่านกระบวนการสกัดโดยใช้ solvent นะครับ งานวิจัยช่วยลด LDL เพิ่ม HDL อีกแล้วนะครับ แล้วก็ปรับลดสมดุลคอเลสเตอรอลอีกแล้วนะครับ gamma oryzanol ช่วยการนอนหลับ ก็จะมีfeedback ว่าเอ้ยกิน Foaming Oil กินน้ำมันมะพร้าวการนอนหลับ ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามี gamma oryzanol ซึ่งมี GABA ช่วยรักษาสมดุลในสมอง ช่วยการผ่อนคลาย ช่วยลดความเครียด ช่วยทำให้นอนหลับสบายนะครับ สรุปว่าบดีกับไขมันในหลอดเลือดนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ ลดคอเลสเตอรอลได้ แล้วก็เพิ่ม HDL นะครับ ช่วยการนอนหลับ เพราะมี gamma oryzanol นะครับ และอื่นๆก็คือมันยังมีเมลาโทนินธรรมชาติ มีเซรามายธรรมชาตินะครับ มีโพลีโคซานอลนะครับ ไฟโตสเตอรอลอื่นๆด้วยนะครับ ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสุขภาพนะครับ ต่อไปน้ำมันกระเทียม กระเทียม ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ฆ่าแบคทีเรีย ฆ่าไวรัสนะครับ แพทย์โบราณสมัยก่อนเป็นขี้กากเขาเอาไม้ไผ่มาขูด แล้วกระเทียมทา สามารถฆ่าแบคทีเรียได้ ฆ่าขี้กากได้นะครับ ข้างหลังนะครับ พอกินกระเทียมเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันสามารถไปต้านเชื้อแบคทีเรีย สามารถต้านเชื้อไวรัสได้นะครับ ต่อไปกระเทียมมีรสร้อนช่วยย่อยเพราะฉะนั้นคนไม่ย่อยคนท้องอืดสามารถกินกระเทียมและกินน้ำมันกระเทียมได้นะครับมีฤทธิ์ทางยาช่วยต้านแบคทีเรียราไวรัสได้นะครับ งานวิจัยอีกแล้วลด LDL เพิ่ม HDL ในคนที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง นะครับปรับสมดุลตัวนอกจากคอเลสเตอรอลคือมีตัวน้ำตาลไตรกลีเซอไรด์ด้วยนะครับแล้วก็ลดโปรตีนในเลือดลดโปรตีนในปัสสาวะได้ด้วยนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตสูงนะครับ สารสกัดที่ประกอบด้วยกระเทียมขิงพริกป่นช่วยป้องกัน ตับไตและตับอ่อนจากการบาดเจ็บจากเบาหวานได้ด้วยครับ โอเค อันนี้เป็นงานสรุปว่าน้ำมันที่ดี4ชนิดมารวมใน Foaming Oil แล้วมีประโยชน์ยังไงบ้างเราก็ร่วมมือกับ CDP และธรรมศาสตร์ในการทำวิจัยนะครับการวิจัยหลักๆเลยก็คือ 1. กิน Foaming Oil แล้วไม่อ้วน 2. กิน Foaming Oil แล้วช่วยเสริมการนอนหลับ 3. กิน Foaming Oil แล้วลดการดูดซึมของไขมันใหม่ที่จะกลายเป็นคอเลสเตอรอล ลดการดูดซึมของไขมันใหม่ที่ทำให้เกิดไขมันไม่ดีได้นะครับ 3. ก็คือช่วยปรับสมดุลคอเลสเตอรอลได้ นะครับ ก็คือเป็นงานวิจัยที่เรารวบรวมมานะครับมี review paper แล้วก็วิจัยร่วมกับธรรมศาสตร์นะครับบอกว่า Foaming Oil กินแล้วไม่อ้วนแล้วก็ปรับสมดุลคอเลสเตอรอลได้นะครับข้อควรระวังไม่ว่าจะกินอาหารเสริมใดๆก็ตามนะครับทานอาหารให้ครบ5หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคและพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยนะครับ คนที่มีการทานยาอยู่ทานยาละลายลิ่มเลือดหรือเตรียมจะไปผ่าตัดปรึกษาแพทย์นะครับถ้าใกล้จะผ่าตัด1สัปดาห์ไม่ต้องกินอาหารเสริมอะไรหรอกหยุดอาหารเสริมเอาไว้แล้วก็ไปหาหมอให้หมอแนะนำนะครับ คนที่ทานยาอยู่แล้วนะครับทานยาขยายไขมัน ยาลดไขมันยาขยายหลอดเลือดละลายลิ่มเลือดยาลดน้ำตาลในเลือดตราบใดถ้าหมอไม่ได้ห้ามทานอาหารประเภท น้ำมัน ไม่ได้ทานข้าว หมอไม่ให้ทานข้าวมะพร้าวงามอนนะครับหรือกระเทียมสามารถทานได้เหมือนอาหารทั่วไปปกตินะครับทานวันละ2เม็ดก่อนนอนถ้าไขมันสูงอะไรสูงก็ทานได้ถึง6เม็ดต่อวันนะครับ เหมาะกับใครเหมาะกับทุกคนเลยโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรค NCD นะครับคนวัยรุ่นก็สามารถทานได้เนอะเพราะพฤติกรรมการทานอาหารการทานของดีๆเดี๋ยวนี้มันหายากละนะครับ อันนี้เป็นสื่อทางการตลาดนะครับสำหรับตัวแทนนั่งอยู่เต็มเลยนะครับจะไปได้นะครับก็มีรายการต่างๆที่ออกนะครับเกือบทุกช่องเลยนะครับ เผื่อมองไม่เห็น นะครับมีรายการต่างๆรายการอีกแล้วนะครับออกทีวีอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนะครับอีกแล้วอีกแล้วรถเมล์แล้วก็ไปอยู่นะครับ ป้ายบิลบอร์ดแล้วก็ไปตากแดดยืนรอนะครับป้าย LED แล้วก็อยู่ตามห้างนะครับ อันนี้ก็ไปตากแดดอยู่รถเมล์ตอนนี้หน้าซีดแล้วนะครับ จบครับก็สำหรับ ขอเสียงหน่อย ครับ สำหรับตัวแทนที่สนใจก็สามารถไปที่บูธได้นะ แล้วก็ไปติดต่อกับคนที่ใส่เสื้อสุภาพโอสถ 70 ปีนะครับ ว่าสนใจเป็นตัวแทนสนใจทำการตลาดยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณ เจ้าภาพนะครับโนวานะครับ JSP-Pharma หรือว่า JP นะครับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI กับ Nova นะครับ NV แล้วก็ได้บรรลุ ความร่วมมือข้อตกลงกันที่จะช่วยกันทำการตลาดนะครับ ช่วยกันผลักดันสินค้าสุภาพโอสถนะครับ ผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ก็ความร่วมมือของ Nova กับ JP เนี่ยก็จะทำให้ภาพรวมของตลาดนะครับ โดย 2 บริษัทใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ช่วยกันสร้างตลาดให้เกิดความมั่นคง แล้วก็พาสิ่งดีๆ พาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ส่งผ่านช่องทางต่างๆ ให้ถึงมือผู้บริโภคนะครับ แล้วเราก็จะมุ่งมั่นพัฒนาวิจัยนะครับทำนวัตกรรมต่างๆ เพื่อดูแลสุขภาพนะครับผมครับวันนี้ JSP สุภาพโอสถนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพิษณุแดงประเสริฐนะคะ โอกาสนี้นะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะท่านดร.ภักษลันนะคะ
ครับ
ให้เกียรติในการมอบของที่ระลึกนะคะ กับทางคุณพิษณุนะคะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ